รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Auto Motor Thailand ครับและเข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กันเลยนะครับท่านผู้ชมครับผ่านมาแล้วนะครับสำหรับงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 42 นะครับซึ่งก็เพิ่งจบไปหมาดๆเองนี่ครับท่านผู้ชมครับปีนี้เนี่ยปรากฏว่างานนี้เนี่ยนะครับมีผู้จองรถในงานเนี่ยนะครับทะลุ 75,000 คันเรียกว่าสร้างกระแสเม็ดเงินหมุนเวียนนะครับไม่ต่ำกว่า 70,000 ล้านบาทจากผู้เข้าชมงานทั้งสิ้นกว่า 1.5 ล้านคนครับท่านผู้ชมครับคุณขวัญชัยประภัสพงศ์ประธานจัดงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 42 ก็ได้เปิดเผยว่างาน Motor Expo 2025 ครั้งนี้นี่เป็นการจัดงานที่อยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดแห่งปีผนวกกับมาตรการสนับสนุนของการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าระยะที่ 1 EV 3.0 ที่จะสิ้นสุดปีนี้รวมถึงการปรับโครงสร้างภาษีสรรพสามิตรถยนต์ใหม่ที่จะเริ่มขึ้นในปี 2569 ส่งผลให้งานประสบความสำเร็จอย่างสูงและช่วยกระตุ้นอุตสาหกรรมยานยนต์ในปีนี้ที่ซบเซาให้กลับมาคึกคักได้อีกครั้งหนึ่งภายใต้เงินหมุนเวียนในเศรษฐกิจไทยกว่า 70,000 ล้านบาทซึ่งนั่นก็เป็นผลมาจากยอดจองรถในงานโดยแบ่งออกเป็นรถยนต์ 75,246 คันเป็นรถจักรยานยนต์ 5,263 คันและจากข้อมูลผู้ร่วมกิจกรรมซื้อรถชิงรถก็พบว่ารถไฟฟ้ามีสัดส่วนสูงถึง 50% ส่วนที่เหลือก็จะเป็นรถสันดาปทั่วไปนะครับทั้งในแบบสันดาปแบบไฮบริดและก็ปลั๊กอินไฮบริดสำหรับอันดับรถที่มีความน่าสนใจเนี่ยนะครับดูจากผู้ซื้อเข้าร่วมกิจกรรมซื้อรถชิงรถสูงสุด 6 อันดับแรกได้แก่อันดับที่ 1 Mitsubishi XForce อันดับที่ 2 Honda HR-V อันดับที่ 3 Geely EX2 อันดับที่ 4 JQ 5 EV อันดับที่ 5 BYD Atto 3 และ Toyota Yaris Cross สำหรับรถจักรยานยนต์ที่ผู้ซื้อเข้าร่วมกิจกรรมซื้อมอเตอร์ไซค์ชิงบิ๊กไบค์สูงสุด 5 อันดับแรกได้แก่ Lambretta Yamaha เดโก้ EM และ Zontes สำหรับผู้เข้าชมงานในปีนี้ก็มียอดผู้เข้าชมงานสูงถึง 1,521,296 คน ในขณะที่ยังมีผู้เข้าชมงานทางออนไลน์อีกถึง 2 ล้านวิว ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงทั้งในแง่ของยอดจองที่ทะลุกว่า 75,000 คัน ซึ่งเป็นยอด New High ของงานนี้ และเช่นเดียวกันกับยอดผู้เข้าชมสูงถึง 1.5 ล้านคนนี้ก็ถือว่าเป็นยอดที่ New High เช่นเดียวกัน
ออกไปพบความสุขบนเส้นทางใหม่ ทำทุกโมเมนต์ให้มีความหมายไปด้วยกัน นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda CX-5 ใหม่
Isuzu Max Force Big Thanks ขอบคุณจากใจ พิเศษสุดแห่งปี เป็นเจ้าของ Isuzu D-Max ลุ้นบัตรน้ำมันฟรี มูลค่ารวมกว่า 38 ล้านบาท สแกนรับเลยส่วนลด 5,000 บาท พิเศษลูกค้าเก่า Isuzu รับสิทธิ์ลดเพิ่ม วันนี้ถึง 30 ธันวาคมนี้เท่านั้น
All New Mitsubishi XForce HEV. ข้อเสนอเดียวกับ Motor Expo ที่โชว์รูม Mitsubishi ทั่วประเทศถึง 31 ธันวาคมนี้
New Isuzu V-Cross 4x4 ใหม่พวงมาลัยไฟฟ้า พร้อมมุมมองแบบ 360 องศา New Isuzu V-Cross 4x4 The one and only หนึ่งเดียวเท่านั้น
นิสสัน เรามุ่งมั่นสร้างรถยนต์ รถที่ไปไหนไปกัน เหมือนเพื่อนที่แสนดี รถที่เป็นคู่หู พร้อมลุยไปด้วยกัน รถที่เป็นเพื่อนที่รู้ใจไปทุกสิ่ง รถที่เป็นทุกอย่างจนเหมือนบ้านหลังที่สอง คันที่ใช่เราใจเกินคาด Yes นิสสัน
ความทรงพลัง ท้าทายให้เรากล้า แกร่งบนเส้นทางที่ไม่เหมือนใคร พลังแกร่ง สะท้อนตัวตน
พายุผ่านไปแล้ว
Mazda BT 50 ใหม่
เป็นเจ้าของ m ิ X The Next Peak พิเศษแทนคำขอบคุณ Max Force Big Thanks ขอบคุณจากใจ ลุ้นรับบัตรน้ำมันมูลค่ารวมกว่า 38 ล้านบาท พิเศษลูกค้าเก่า Isuzu มีสิทธิ์รับส่วนลดเพิ่มเติม 25 ตุลาคม ถึง 30 ธันวาคมนี้
All New Mitsubishi XForce HEV. ข้อเสนอเดียวกับ Motor Expo ที่โชว์รูม Mitsubishi ทั่วประเทศถึง 31 ธันวาคมนี้
เมื่ออยู่บนจุดสูงสุด เป้าหมายต่อไป คุณไม่ได้แข่งกับใคร นอกจากตัวคุณ m ิ X The Next Peak สู่จุดพีคใหม่ของชีวิต
ท่านผู้ชมครับมาแล้วครับ The New CLA นะครับเขาบอกว่าเป็น Electric First ของ Mercedes-Benz ที่ผู้บริโภคจะเข้าถึงได้ง่าย ราคาจำหน่ายจะไม่แรงมากนัก แล้วอีกอย่างหนึ่ง จะตั้งฐานการผลิตในไทย ราคาจำหน่ายเปิดปีหน้านะครับ ที่เด็ดของ Mercedes-Benz CLA คันนี้มากมายเลยครับ มอเตอร์ไฟฟ้า ขนาด 272 แรงม้าเลยนะ แบตเตอรี่ 86 กิโลวัตต์ WLTP โคตรว้าวครับ 792 กิโลเมตร แล้วอย่างนี้ชาร์จเร็วด้วยนะ DC เขาเนี่ยนะฮะ รองรับการชาร์จ 320 กิโลวัตต์ 10 นาที เขาชาร์จได้ระยะทางเนี่ย 325 กิโลเมตรเลยว้าวไหมเล่า บอกแล้วว่ายักษ์ใหญ่ขยับนะครับ ขยับในครั้งนี้สะเทือนวงการแน่นอน เอาละครับ เรื่องราวของ Mercedes-Benz The New CLA เขาบอกว่าเป็น Electric First เนี่ยนะ เดี๋ยวผมรีวิวให้ฟังว่าการเกิดขึ้นครั้งใหม่ ในรูปแบบไฟฟ้าจาก Mercedes-Benz ที่ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นเนี่ย จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปดูกันครับ The New CLA คันนี้นะครับสะท้อนถึงความเป็น iconic luxury ได้เป็นอย่างดี แล้วอย่างนี้ท่านผู้ชมตัวของโครงสร้าง อดีตที่ผ่านมา Mercedes-Benz เขาจะแยกโครงสร้างเฉพาะทางนะ หมายถึงว่าในกลุ่ม EQ ที่เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็นโครงสร้างเฉพาะของเขา แต่ในวันนี้และในอนาคตในส่วนของ C-Class นะครับ ผมว่าไว้อย่างนี้นะ ในส่วนของ C-Class ไม่ใช่ CLA เพียงอย่างเดียวนะ โครงสร้างจะใช้เป็นโครงสร้างตัวถังร่วมกันนะครับ ซึ่งมันเป็นความลงตัว เขาจะใช้ได้ทั้งกับตัวของขุมพลังไฮบริดขุมพลังสันดาปรวมถึงขุมพลังไฟฟ้าเนี่ยร่วมกันหมด ตัวของข้างหน้า กระจังหน้าเนี่ยนะ ไฟระยิบระยับเลยนะครับ 142 ดวงทั้งหมดที่จะมีไฟเกิดขึ้นตรงนี้เห็นไหมสวยงามไหมอันนี้โคตรแจ๋ว แล้วในโคมไฟของเขาสังเกตดูครับ ไม่ได้เป็นทรงกลมแล้วนะครับ มีในส่วนของโลโก้ที่เป็นคล้ายๆลักษณะดาวสามแฉก ข้างในโคมไฟเลย มี daytime อะไรทำให้แบบดูแบบสวยงามแล้วก็หรูหราด้วยนะล้อนะครับ แน่นอนในส่วนของรถไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะมากับ trim ล้อที่เป็นรูปแบบของสีดำตัดสลับกับตัวของอลอยตรงนี้มันจะเป็นช่วยในเรื่องของ aerodynamic ได้ด้วยนะครับ เซ็นเซอร์รอบๆคันมีมาให้ครบเลยโหข้างในเดี๋ยวพาไปดูโคตรอลังการนะฮะด้านหลังมันยังมีความสปอร์ตหลงเหลืออยู่นะครับ ด้านท้ายเนี่ยลาดลงมา แล้วก็ฝาท้าย โคตรลึกอะดูดิ คือเอาผมเทียบง่ายๆ hard case ไซส์ใหญ่สุดเนี่ย2ใบ3ใบได้เหลือๆนะครับแล้วก็ข้างใต้ นี่ เป็นชุดซ่อมเนาะยางอะไหล่ใน สมัยนี้เนี่ย ไม่มีละจะเป็นเทรนด์ในเรื่องของชุดซ่อมแทนนะครับมีติดตั้งมาให้พร้อมเลย ความสะดวกสบายของเขาเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมด kick sensor อะไรมีมาให้พร้อม หลังคาเป็นหลังคากระจกด้วยนะฮะ panoramic glass เลยทั้ง พื้นที่หลังคาเป็นกระจกทั้งหมด เอาละเตรียมตัวว้าวกับข้างในครับ คือทำให้ผมว้าวเสมอนะสำหรับดีไซน์การออกแบบจากยุโรป ที่ได้เติมแต่งในรถคันนั้นๆนะครับ ดูอย่างคันนี้ จอตะพึดเลยฮะเต็มคอนโซลหน้ามี3ส่วนแยกเอาไว้นะครับของผู้ขับขี่แดชบอร์ดจอกลางและ ทีเด็ดจอของผู้โดยสาร ซึ่งผมบอกไว้อย่างนี้ ในอดีตที่ผ่านมาครับ รถแทบทุกรุ่น จอฝั่งผู้โดยสาร ไม่มีนะฮะแต่ Mercedes เนี่ยเริ่มเห็นในส่วนของตัวอีกตัวของ S-Class ที่มีจอเรียงให้เยอะๆในวันนี้ CLA ก็เอาเทคโนโลยีต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมาปรุงแต่งอยู่ใน segment class ที่บอกไว้ว่า เข้าถึงได้ง่ายนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง product ของเขาเนี่ยผ่านการ develop เทคโนโลยีต่างๆมาถึงขั้นที่เรียกได้ว่า กฎหมายบ้านเราเนี่ยเขาไม่สามารถให้ผู้ขับขี่นะครับหรือไม่สามารถให้รถคันนั้นๆเนี่ย on ตัวของภาพเคลื่อนไหว หรือ YouTube ที่เป็นหนัง ได้นะครับที่เป็นภาพยนตร์ได้หรือเป็นคลิปต่างๆได้ ผิดนะผิดกฎหมายนะแต่ในวันนี้ เทคโนโลยีของเขาเป็นเทคโนโลยีตรวจจับสายตานะครับผมอธิบายให้ฟังง่ายๆแล้วกัน กรณีที่เราใช้งานเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับสายตาเนี่ยถ้าตาเราวอกแวกมามองในส่วนของจอที่มีการดำเนินในส่วนของหนังในส่วนของคลิปต่างๆอยู่เนี่ยนะ เขาจะตัดการทำงานของจอทันทีครับไม่ให้ผู้ขับขี่ดูว่าง่ายๆ เพราะฉะนั้นกฎหมายตรงนี้มันผ่านไปได้ง่ายจากเทคโนโลยีจากนวัตกรรมที่ Mercedes-Benz ติดตั้งเข้ามานะครับ แล้วแจ๋วเลย ผู้โดยสารไม่ได้ต้องนอนอย่างเดียวแล้วมีจอให้แล้วจะดูหนังฟังเพลงจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำได้สบายครับ The New CLA เนี่ยนะครับได้ติดตั้งระบบปฏิบัติการ MBOS นะศักยภาพเขาเทียบชั้นเข้ากับซุปเปอร์คอมพิวเตอร์เลยนะครับแล้วก็ผสานการทำงานกับหน้าจอ MBUX Super Screen เนี่ยที่บอกว่าเป็นจอ3จอตรงนี้เนี่ยนะฮะ เขาสามารถแสดงผลนะครับในรูปแบบของ Real Time 3มิติ แล้วก็การทำงานของเทคโนโลยี AI เนี่ย Mercedes-Benz เขาติดตั้งระบบ MBUX Visual Assistant ไว้ เขาสามารถสื่อสารโต้ตอบกับ AI ได้อย่างเป็นธรรมชาติเลยนะ แล้วก็ร่วมมือกับ Google Microsoft เนี่ย รองรับการใช้งานของแอปพลิเคชันระดับโลกมากมายครับ พวก Google Map Gemini ChatGPT Microsoft Teams Webex Zoom ต่างๆ นานาพวกนี้เขารองรับการใช้งานทั้งหมด โคตรเจ๋งไหมล่ะ แล้วการตกแต่งภายในเขานะครับ ดูสปอร์ตดูวัยรุ่นเลยนะทำเป็นแบบ two-tone ดูลวดลายการ stitching ของเบาะนะครับ เบาะเนี่ยเป็น หนัง ตัดสลับกับตัวของ nappa เนี่ยนะฮะ แล้วก็ stitching ด้ายแดง สปอร์ตขึ้นมาเลย รวมถึง ambient ต่างๆ และการประดับประดาไฟต่างๆ ข้างในนะ ปกติแล้วเนี่ย ambient มันก็จะมี movement ตามการใช้งานนะฮะ แต่ตอนนี้ไม่ได้ตั้งระบบเอาไว้ และมีทีเด็ดอีกหนึ่งทีเด็ด ฟังข้างหน้า เดี๋ยวเปิดให้ดู โคตรใหญ่ 100 ลิตรนะฮะ อารมณ์แบบเก็บของไม่ใช่ของอาจิกจิกดิ พวกถุงแกง ผลไม้ หรือแม้กระทั่งไซส์ใหญ่เป็นพวกเป้หรือกระเป๋าเดินทางไซส์กลางๆเนี่ยก็ใส่ได้นะ พื้นที่เขาใช้แบบประโยชน์ใช้สอยเต็มที่จริงๆครับ The New CLA ครับ เจ๋งไหม detail เพิ่มเติมอีกเล็กน้อยที่บอกว่าการทำงานของมอเตอร์เนี่ย2เกียร์ เจ๋งกว่าตรงที่ว่าเขาสามารถเรียนรู้พฤติกรรมการขับขี่ได้ แล้วก็กรณีเนี่ยนะเกียร์ที่2เนี่ยความเร็ว 80 เป็นต้นไปจะเริ่มปรับตัวนะครับ เป็นครั้งแรกที่รถไฟฟ้ามี 2 เกียร์ กับยุโรปที่เขาทำมาเต็มๆ ยักษ์ใหญ่ขยับแล้ว ราคาจำหน่ายยังไม่รู้ เพราะว่าเขาต้องรอลายผลิตมาตั้งที่ประเทศไทยก่อน ตอนนั้นนะฮะจะเป็นรถที่ประกอบในประเทศกับ The New CLA รถไฟฟ้ารุ่นแรกของ Mercedes
ออกไปพบความสุขบนเส้นทางใหม่ ทำทุก moment ให้มีความหมายไปด้วยกัน นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda CX-5 ใหม่
Isuzu Max Force Big Thanks ขอบคุณจากใจ พิเศษสุดแห่งปี เป็นเจ้าของ Isuzu D-Max ลุ้นบัตรน้ำมันฟรี มูลค่ารวมกว่า 38 ล้านบาท สแกนรับเลยส่วนลด 5,000 บาท พิเศษลูกค้าเก่า Isuzu รับสิทธิ์ลดเพิ่ม วันนี้ถึง 30 ธันวาคมนี้เท่านั้น
All New Mitsubishi XForce HEV ข้อเสนอเดียวกับ Motor Expo ที่โชว์รูม Mitsubishi ทั่วประเทศถึง 31 ธันวาคมนี้
New Isuzu V-Cross 4x4 ใหม่พวงมาลัยไฟฟ้า พร้อมมุมมองแบบ 360 องศา New Isuzu V-Cross 4x4 The one and only หนึ่งเดียวเท่านั้น
นิสสัน เรามุ่งมั่นสร้างรถยนต์ รถที่ไปไหนไปกัน เหมือนเพื่อนที่แสนดี รถที่เป็นคู่หู พร้อมลุยไปด้วยกัน รถที่เป็นเพื่อนที่รู้ใจไปทุกสิ่ง รถที่เป็นทุกอย่างจนเหมือนบ้านหลังที่สอง คันที่ใช่เราใจเกินคาด Yes นิสสัน
ความทรงพลัง ท้าทายให้เรากล้า แกร่งบนเส้นทางที่ไม่เหมือนใคร พลังแกร่ง สะท้อนตัวตน
พายุผ่านไปแล้ว
Mazda BT 50 ใหม่
เป็นเจ้าของ Mu X The Next Peak พิเศษแทนคำขอบคุณ Max Force Big Thanks ขอบคุณจากใจ ลุ้นรับบัตรน้ำมันมูลค่ารวมกว่า 38 ล้านบาท พิเศษลูกค้าเก่า Isuzu มีสิทธิ์รับส่วนลดเพิ่มเติม 25 ตุลาคม ถึง 30 ธันวาคมนี้
All New Mitsubishi XForce HEV ข้อเสนอเดียวกับ Motor Expo ที่โชว์รูม Mitsubishi ทั่วประเทศถึง 31 ธันวาคมนี้
เมื่ออยู่บนจุดสูงสุด เป้าหมายต่อไปคุณไม่ได้แข่งกับใคร นอกจากตัวคุณ Mu X The Next Peak สู่จุดพีคใหม่ของชีวิต
สนับสนุนโดย Motor Expo Mazda Ford และในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 42 นี้นะครับก็มีรถยนต์ใหม่เปิดตัวกันมากมายเลยทีเดียวนะครับผมเก็บรายละเอียดสำหรับรถที่น่าสนใจเป็นไฮไลท์จริงๆนะครับมาฝากท่านผู้ชม รถไฮไลท์คันแรกไปกันที่ The All New Electric Mazda 6e ซึ่งเป็นรถไฟฟ้ารุ่นแรกที่กำลังกลายเป็นกระแสและจุดประกายครั้งสำคัญต่อการก้าวสู่ยุคใหม่ของ Mazda ในประเทศไทย เปิดตัวอย่างร้อนแรงและในเวลาของการจัดงานทั้งหมดนี่ Mazda 6e นี่สามารถรับยอดจองไปมากถึง 2,968 คัน Mazda 6e นี้เป็นยนตกรรม 5 ประตู Neo Fastback ออกแบบตามแนวคิด Kodo Soul of Motion สวยงามทุกมุมมองทั้งภายนอกและภายใน โดดเด่นด้วย Flying Signature กระจังหน้าแบบ Electric พร้อมฟังก์ชันแสดงสถานะการชาร์จไฟ และสปอยเลอร์หลังปรับอัตโนมัติตามความเร็วรถ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 77.9 กิโลวัตต์อาวขับได้ระยะทางไกลกว่า 654 กิโลเมตร รองรับการชาร์จด่วนแบบ DC Fast Charging ชาร์จไฟจาก 30% ถึง 80% เร็วสุดภายใน 15 นาที คันที่ 2 เป็น The New Mercedes CLA ซึ่งก็เป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับ ก็เป็นการสะท้อนถึงการเป็นยนตกรรมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และเป็นโมเดลที่เข้ามากำหนดมาตรฐานใหม่ของรถไฟฟ้าของค่าย Mercedes-Benz CLA นั้นก็ได้รับการเปิดตัวแบบ World Premiere ไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา และได้นำเข้ามาเปิดให้ชมอย่างเป็นทางการในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 42 นี้ โดย The New CLA ซึ่งเป็นรถไฟฟ้า 100% ครั้งนี้จะเป็นรุ่นแรกที่มาพร้อมแพลตฟอร์ม MMA หรือ Mercedes-Benz Modular Architecture แบตเตอรี่เป็นแบบ 800 วัตต์ขนาด 85 กิโลวัตต์อาว มีระยะทางการขับขี่ด้วยพลังงานไฟฟ้าสูงสุดถึง 792 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งตามมาตรฐาน WLTP คาดว่าจะเปิดราคาอย่างแท้จริงอยู่ที่ประมาณ 2.5 ล้านบาท และจะอยู่ในช่วงของต้นปี 2569 นี้ คันที่ 3 New MG IM5 เป็นรถ Premium Intelligent E-Sedan ที่ออกแบบด้วยเทคโนโลยี IM Digital Chassis ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของระบบช่วงล่างและพวงมาลัย ระบบเลี้ยว 4 ล้อทำให้ New MG IM5 มีการควบคุมที่นิ่ง คล่องแคล่ว มั่นใจในทุกสภาพการขับขี่ ที่มากไปกว่านั้นก็คือระบบมาตรฐานความปลอดภัยระดับ 5 ดาวจาก Euro NCAP ซึ่งยนตกรรมรุ่นนี้ก็พร้อมที่เข้ามาเติมเต็ม portfolio ในกลุ่มรถพรีเมียม EV ต่อจาก IM6 ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ ซึ่งการเปิดตัวครั้งแรกของ IM5 ในงานนี้ก็ทำให้ได้รับความสนใจอย่างมาก มียอดจองมาเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มของ MG คันที่ 4 คือ All New Mitsubishi XForce HEV ซึ่งเปิดตัวไปก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่ช่วงต้นปี 2568 แต่ความโดดเด่นอยู่ที่เป็นรถที่ได้รับรางวัล Car of the Year หรือรถยนต์ยอดเยี่ยมแห่งปี 2568 จากสมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไทย ทั้งนี้ก็เป็นเพราะความโดดเด่นของ All New Mitsubishi XForce HEV ซึ่งก็มีความโดดเด่นในหลาย ๆ ด้าน โดยเฉพาะความเป็น Compact SUV Hybrid รุ่นล่าสุด ผสมผสานสุดยอดเทคโนโลยี 3 แบบด้วยกัน นั่นคือระบบขับเคลื่อน Full Hybrid Generation ใหม่ โหมดการขับขี่ซึ่งมีถึง 7 รูปแบบ และระบบควบคุมการขับขี่และสมดุลขณะเข้าโค้ง Active Yaw Control สำหรับราคาเริ่มต้นของ Mitsubishi XForce HEV นี้ก็จะอยู่ที่ 899,000 บาทในรุ่นเริ่มต้น และรุ่นท็อปก็จะเป็นรุ่น Ultimate X ราคาอยู่ที่ 1,089,000 บาท และรุ่นที่ 5 คือ Geely EX2 City Car พลังงานไฟฟ้า 100% เปิดตัวด้วย 2 รุ่นย่อยคือรุ่น Pro และรุ่น Max ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี 11 in 1 Intelligent Electric ที่ใช้ระบบขับเคลื่อนล้อหลัง และช่วงล่างแบบ Multilink ให้การขับขี่มั่นคงและนุ่มนวลสำหรับชุดแบตเตอรี่นั้นเป็นแบบลิเธียมไอออนฟอสเฟตขนาด 39.4 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกล 395 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC ราคาสำหรับรุ่น Pro นั้นเริ่มต้นที่ 399,990 บาท และในรุ่น Max นั้นอยู่ที่ 429,990 บาท ซึ่งก็ทำให้ EX2 นี้ได้รับยอดจองไปในงานสูงถึง 4,016 คัน นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงของท่องโลกยานยนต์ในวันนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ไปกันที่ www.autoworldthailand.com ครับ New Isuzu V-Cross 4x4 the one and only.
รู้ก่อนขับกับอีซูซุตอนวิธีดูแลรถง่ายๆสำหรับคุณผู้หญิง การดูแลรักษารถยนต์ให้ใช้งานได้เป็นอย่างดี เป็นหน้าที่ของผู้ใช้รถไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ยุคปัจจุบันคุณผู้หญิงล้วนมีรถยนต์เป็นของตนเอง จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ควรมีความรู้เรื่องรถ และการดูแลรักษารถที่เราใช้ประจำด้วย รู้ก่อนขับกับอีซูซุมีข้อแนะนำการดูแลรถง่ายๆสำหรับคุณผู้หญิงมาให้ชมกันครับ ตรวจเช็คลมยางสม่ำเสมอ ตรวจเช็คง่ายๆด้วยสายตาดูสภาพโดยรวมของยางว่ามีร่องรอยการขูดขีดข่วนที่อาจสร้างความเสียหายต่อโครงสร้างยาง และตรวจสอบลมยางให้ได้ตามกำหนดของรถแต่ละรุ่น ตรวจสอบรอยน้ำรั่วจากที่จอดรถ จุดที่เราจอดรถนานๆเป็นประจำ เช่นที่จอดรถที่บ้าน จะช่วยให้เราทราบความผิดปกติของรถได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะการรั่วซึมของของเหลวต่างๆในรถ วิธีการง่ายๆ เพียงเลื่อนรถออกจากจุดจอดประจำ แล้วให้สังเกตที่พื้นที่เราจอดว่ามีคราบน้ำมัน หรือคราบน้ำที่พื้นหรือไม่ หากมีก็นำรถไปให้ช่างผู้ชำนาญการตรวจสอบกันได้เลย สังเกตไฟเตือนที่หน้าปัด ไฟเตือนบางอย่างจะติดขึ้นมาและดับลงเมื่อสตาร์ทรถ แต่หากมีไฟเตือนบางจุดไม่ดับลง หรือมีไฟเตือนที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน แต่กลับติดค้างตลอดเวลา นั่นก็แสดงว่ามีสิ่งผิดปกติในระบบบางอย่างของรถ ควรรีบนำเข้าศูนย์ซ่อมทันที มีสายพ่วงแบตเตอรี่ติดรถไว้เสมอ เพราะเราไม่อาจรู้ได้ว่าจะเกิดสถานการณ์แบตเตอรี่เสื่อมตอนไหน ซึ่งอาจทำให้รถสตาร์ทไม่ติด หากมีสายพ่วงแบตเตอรี่ติดรถไว้ สามารถขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นได้ทันที หรือไม่แน่เราอาจจะต้องช่วยเหลือพ่วงแบตเตอรี่ให้กับผู้อื่น ก็หยิบฉวยสายพ่วงแบตเตอรี่มาใช้ได้ ไม่บรรทุกของหนักจนเกินไป ข้อนี้ก็สำคัญเหมือนกัน การเอาของที่ไม่จำเป็นและไม่ค่อยได้ใช้งาน ใส่ไว้เต็มรถ เป็นการเพิ่มน้ำหนักของรถ เครื่องยนต์ก็ต้องทำงานหนักมากขึ้น ส่งผลให้สิ้นเปลืองน้ำมัน และยังอาจส่งผลเสียต่อโช้คอัพ ทำให้เสื่อมสภาพเร็วขึ้นอีกด้วย ดูแลรถยนต์ให้สะอาดอยู่เสมอ หมั่นทำความสะอาดรถยนต์อยู่เสมอ ไม่เพียงแต่ภายนอกรถเท่านั้น ภายในก็ควรจะเรียบร้อยด้วย นอกจากจะทำให้รถดูสะอาดเรียบร้อยแล้ว ยังเป็นการแสดงให้ผู้อื่นเห็นว่าเราเป็นคนที่รักความสะอาดอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว บันทึกเบอร์โทรสำคัญไว้ เมื่อรถเกิดปัญหาหรือเกิดอุบัติเหตุ หากเราบันทึกเบอร์โทรศัพท์สำคัญไว้ในโทรศัพท์มือถือ เช่น ช่างประจำ หรือศูนย์บริการรถยนต์ของคุณ บริษัทประกัน เจ้าหน้าที่ตำรวจ หน่วยกู้ภัยฉุกเฉิน เพื่อที่เวลารถมีปัญหา คุณจะได้โทรแจ้งไปยังคนเหล่านั้น เพื่อขอความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที เหตุการณ์บางอย่างอาจเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดในขณะที่กำลังขับขี่รถ จึงจำเป็นที่ทุกคนควรมีความรู้เกี่ยวกับรถยนต์ติดตัวไว้ เพื่อลดความเสี่ยง หรือแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีครับ